นี่ไง ถึงได้ตั้งชื่อว่าสี่แสบ เห็นไหม <laughs> มันแสบจริงๆไหมล่ะ น้ำกินพวกมัน ไม่รู้ตัวไหนเนี่ยคาบมาเนี่ย แมส <laughs> มันน่าจริงๆเลย อืม รดต้นไม้ มันน่าจริงๆเลย น่าจริงๆเลย สีแสบ แสบจริงๆ แสบจริงๆ ไม่ต้องมาร้อง ต้องมาร้องดอลล่า ดอลล่าพูดมาก พูดมากอยู่ตัวเดียวดอลล่า ยังไม่ได้ล้างจานให้ลูกๆเลย ยังไม่ได้ล้างจานให้ลูกๆเลย ชุมนุมอะไรกันเนี่ย อืม ชุมนุมอะไรกัน ชุมนุมอะไรกัน อืม ชุมนุม โอ้ หวี หวีขนผัดกันหวีขนเหรอ ฮะ ผัดกันหวีขนเหรอ ใครหวีให้ใครเนี่ย หืม ผัดกันหวีขน แม่จำได้ว่าแม่ไม่ได้เอาแปรงไว้ตรงนี้ แม่เอาใส่อ่าง แม่เอาใส่อ่างไว้ตรงนี้ ใครคาบออกมา ใครคาบออกมา หืม ใครคาบออกมาจ๊ะ เปิดไฟหน่อย เปิดไฟหน่อย นี่ลูกบอลของใคร ลูกบอลของใคร ลูกหมู เออ ลูกหมู มา เตะกัน เตะบอล เตะมา เตะมา เตะมาเลย โอ้ย แม่ทำงาน ไม่มีเวลาเล่นด้วยเลย สงสาร หืม สงสารจังเลย ไม่มีเวลาเล่นด้วย ได้แต่ขึ้นมาให้ข้าวให้น้ำเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ย อะ เล่นลูกบอล เตะมา เตะมา ขนแสดงว่าเล่นกันเมื่อคืนเล่นกันหนักมากขนถึงได้ร่วงขนาดนี้ เล่นกันหนักมากเลย ใช่ไหม ใช่ป่ะ ดอลล่า หิวข้าวกันไหมเนี่ย หืมอาหารเม็ดยังอยู่ เดี๋ยวแม่เอาอาหารกระป๋องให้กิน อ่ารับเล็บรับเล็บ รับเล็บ อืมทำเป็นหอมกัน ทำเป็นหอมกัน เอาใครจะเอาลูกบอล นี่ลูกบอล ไม่มีอารมณ์เล่นกันเลยเด็กๆพวกแหน เยอะ เยอะ เยอะนั่งทำอะไร หืม เยอะ มันเห็นไม่ฝาดมันเห็นไม่ฝาด มันชอบแทะไม่ฝาด <coughs> ชอบแทะไม่ฝาดเด็กพวกนี้ แม่หาน้องมาอยู่เป็นเพื่อนไหม หืม หาน้องมาอยู่เป็นเพื่อนไหมเอาไหม เนี่ยมีอะไรกันหลังบ้าน ด้านหลังมีอะไรกัน ตามไปดูตามไปดู ตามไปดู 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 นะอย่า ห้ามแทะไม่ฝาด ห้ามแทะไม่ฝาด เก็บก่อนเก็บก่อน ต้องแฝน ต้องแฝนไว้ที่ถุงสูง นี่ นี่คือถุง <coughs> ถุงที่ใส่ดอกไม้ ถุงที่ใส่ดอกไม้มาจากปากคลอง เราไม่ทิ้ง เราเก็บมาไว้ใส่ มูลแมว <laughs> เพราะเราประหยัด เรารู้ว่ามีประโยชน์ ถุง มาไว้เก็บขี้แมว มาไว้เก็บขี้แมว น่าเบื่อ น่าเบื่อแมวแมว คนสวย คนสวย คนหล่อ คนหล่อ อืม อืม ทำเป็นหูกระดิก จ้อง จ้อง ดูตาสิ ตาก็ไม่สีก็ไม่เหมือนกัน ลูกหมู ลูกหมู ลูกหมูเป็นตาน้ำข้าวข้างนึง เดี๋ยวถูพื้นก่อน ถูพื้นก่อน ถูพื้นก่อน หาข้าวก่อน ขอจบคลิปนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ทุกท่าน ขอบคุณที่เข้ามาชมน้องเหมียว ว้าว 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 เขาเล่นอะไรกันนะเขาเล่นอะไรกันนะ เล่นอะไรกัน เดี๋ยวขอถูพื้นก่อน